Off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. Tell me that you need me, then you go and cut it out.
สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโอแนะนำนะครับ แท่นขยายจอ ที in วัน ลำโพงบลูทูธรุ่น F สิบสอง X Bluetooth นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยนะครับ ประโยชน์นะครับ เป็นแท่นขยายหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถขยายหน้าจอโทรศัพท์มือถือให้ใหญ่ขึ้นได้ สามถึงห้า เท่าจากเดิมนะครับ ช่วยถนอมสายตานะครับ ไม่ต้องดูมือถือในระยะใกล้ๆนะ ช่วยทำให้ได้ภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถดูได้หลายๆคนพร้อมกันนะครับ หรือทั้งครอบครัวนะครับ ช่วยให้ง่ายและสะดวกนะครับ พกพาเครื่องเดียว สามารถขยายหน้าจอได้ แล้วยังเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ เป็นแท่นวางโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยนะครับ โดยลำโพงนะครับ ให้พลังเสียง สาม วัตต์นะครับ เพียงพอสำหรับการดูหนังฟังเพลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ช่วยลดความยุ่งยากในการใช้งานนะครับ ไม่ใช้สายนะครับ ไม่ต้องพ่วงต่อลำโพง แค่นำมือถือมาเชื่อมบลูทูธกับแท่นขยายก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะประกอบด้วยแท่นขยายจอมือถือนะครับ พร้อมลำโพงบลูทูธนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ สายชาร์จ คู่มือใช้งานนะครับ ส่วนประกอบนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ เริ่มแต่ด้านบนนะครับ เลนส์ขยายจอตัวนี้ขนาด สิบ นิ้ว สามารถพับเก็บได้ เป็นพลาสติกอะคริลิกใสนะฮะ ฐานด้านบนตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะร่องนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ยาว เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถวางโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน ตรงส่วนนี้จะเป็นลำโพงนะครับ ลำโพงจริงขนาด สองจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับ แล้วก็ลำโพงซับเสียงเบสอีก หนึ่ง ดอกนะครับ อันนี้เป็นปุ่มสั่งการทำงานนะครับ มีปุ่มนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ เดินเพลงต่อ เดินหน้าเพลงต่อนะครับ ลดเสียง แล้วก็ถอยหลังเพลงนะครับ แล้วก็ปุ่มหยุดเพลงนะครับ แล้วก็เล่นเพลงต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีอันนี้ช่องชาร์จไฟเข้านะครับ ไฟแสดงสถานะการชาร์จ แล้วก็สถานะเครื่องนะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี สำหรับฟังนะครับ เพลง เอ็ม พี สาม เสียบ thumb drive นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแป้นนะครับ สำหรับเพิ่มองศาในการรับชมนะครับ การมองก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นฐานชาร์จนะครับ ก็ถ้าฐานเสื่อมก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา ผู้สูงอายุ กับบุคคลทั่วไปที่ชอบดูหนังฟังเพลง ดู YouTube อ่าน อีบุ๊ก กับผู้ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว ดูตัวอย่างรีวิวนะครับ การใช้งาน ลูกค้าท่านไหนนะครับ ดูผ่าน YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอจบวิดีโอนะครับ แท่นขยายจอ T in วัน นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ รุ่น F สิบสอง X Bluetooth นะครับ แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ